อะไรเป็นตัวแปรของการที่จะ ได้รับพระสัญญาหรือไม่ได้รับตามพระสัญญา หัวใจใจ เราจึงต้องเฝ้าระวังใจ ของเรา ว่าวันนี้ใจของเราจดจ่อที่พระองค์หรือเราจดจ่อที่สิ่งอื่น เพราะจดจ่อที่สิ่งใด รักสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายมาเป็นพระเจ้าของเรา พระคัมภีร์1 ยอห์นบท 2บอกว่าอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักที่มาต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในคนนั้นเลยเพราะสารพัดที่มาจากโลกก็คือตัณหาเนื้อหนังตัณหาของตาความทะนงในลาภยศสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มาจากโลก อาจารย์ยอห์นได้เขียนจดหมายฝาก ไป เพื่อต้องการย้ำว่าเมื่อเขาจะติดตามพระเจ้าเขา ต้องกลับมาเช็คหัวใจตัวเองว่าวันนี้ รักพระเจ้า อยู่หรือเปล่า และพระเจ้ายังสำคัญในหัวใจเขาไหม